สวัสดีค่ะ นุ้ยสหพระเครื่องเองนะคะ วันนี้นุ้ยก็มีพญาครุฑมาแบ่งปันนะคะ เป็นพญาครุฑของหลวงปู่ผาดวัดไร่อ่างทอง เป็นครุฑรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่นะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ เพราะว่าทางวัดทำเนื้อนวะเพียงเนื้อเดียวทั้งสามรุ่นเลย และนี้เป็นรุ่นสามรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่นะคะ รับประกันแท้นะคะ ปีห้าสี่ ข้างใต้ฐานก็จะมีดอกโค้ดดอกจันนะคะ ของนุ้ยแท้รับประกันเลย เป็นเนื้อนวะนะคะทำไมพญาครุฑถึงมีประสบการณ์มากและคนชอบนิยมบูชานะคะ เพราะว่าพญาครุฑจะช่วยทางด้านเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ กันคุณไสยกันสิ่งไม่ดีกันสิ่งเสนียดจันไรได้ทุกสิ่งอย่างเลยพญาครุฑก็คือเหมือนตราพระมหากษัตริย์ของบ้านเรานะคะ ยังอยู่ข้างบนข้างบนสุดเลยก็คือเป็นสิ่งที่เหนือสูงสุด หมายถึงว่า จะคุ้มครองคุ้มภัยได้ทุกประการเลยก็คือครอบจักรวาลเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อหน้าร้านได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปด เก้า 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 ร้านสหพระเครื่องอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะคะสำหรับวันนี้ก็มีครุฑหลวงปู่หลวงปู่ผาดมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ